ดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Bangkokchair นะครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการประกอบโต๊ะทั้งตัวให้ท่านทราบว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นโดยการที่เรานำขาโต๊ะทั้งชุดมาประกอบพร้อมกับฐาน ให้ท่านทราบว่าจะทำยังไง โดยที่เรามี อันนี้คือฐานเหล็ก ที่มีน้ำหนักมากที่ใช้ประกอบเสาตัวนี้ แล้วก็ฐานรับท็อปตัวนี้นะครับ มีน็อตให้ท่านทั้งหมดแล้วสกรูหกเหลี่ยม เออเป็นแล้วก็สกรูเกลียวปล่อยนะครับ เชิญชมวิธีการนะครับ เชิญครับ เราเริ่มจากการที่เอาฐานรับท็อปมายึดสกรูที่เตรียมไว้ให้นะครับ ให้เรียบร้อยทั้งหมดสามตัว ทีนี้เราจะใช้สว่านไฟฟ้าเพื่อให้เกิดความรวดเร็วขึ้น นะครับ หลังจากนั้นเราก็หงายขึ้น แล้วก็เอาฐานเข้ามาทับบนนะครับ เมื่อยึดแล้วทั้งตัวก็จะสำเร็จเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา ท็อปไม้นะครับ มายึดกับฐานเสานะครับ โดยการหงายท้องขึ้น แล้วก็เอาฐานพลิกลงไปครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสกรูเกลียวปล่อยที่ใช้ยึด นะครับ เราก็จะเริ่มยึดทีละตัวไปทั้งหมดมีแปดตัวนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้โต๊ะทั้งชุด ที่ประกอบสำเร็จแล้วเป็นตัวนี้ครับ เรียบร้อย นะครับ หากท่านสนใจที่จะมาเลือกซื้อเลือกชม ก็สามารถเลือกได้ที่ BANGKOKCHAIR ดอท คอม นะครับ หรือมาที่โชว์รูมเมืองทองธานีของเราครับ สวัสดีครับ